ไอ้เหี้ยที่มีเป็นร้อยแต่มันเดินตีเลยกู ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เอาไปลึก
เฮ้ยวันนี้ไปไหนดีวะกินข้าวดีกว่ากูหิว
เออไปดิเดินไปโรงอาหารเลยปะ
ไอ้ปวงไปกับพวกกูไหมเนี่ย
ไม่ไปว่ะกูรีบ
เอ้า
ไปหาแฟนกูเดี๋ยวไม่ทัน
ประจำเลย
เฮ้ยช่างมันช่างมันไม่เป็นไรแต่อกหักอย่ามาร้องไห้เว้ย
โธ่ไอ้นี่ไงรีบมาแล้ว
ไปไป
มิน
มาแล้วเหรอ
ผู้ชายคนนั้นใครอ่ะ ทำไม
ตัวเองเขาขอโทษนะ
ขอโทษเรื่อง
เขาเลิกกันนะ
ทำไมอ่ะ อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยอะไรวะ แปลก มีอะไรปะเนี่ยบอกกูได้นะ
นั่นดิบอกกูได้นะ
เสียใจว่ะ
อะไรวะ
เมื่อวานแฟนกูบอกเลิก แม่งไปกับแฟนใหม่ แม่งโคตรเสียใจเลย
ไม่เป็นไรนี่หว่ามึงไม่มีเขาอ่ะยังไงมึงก็มีพวกกู
ใช่ ถึงมีพวกกูพวกกูไม่มีวันทิ้งหรอกเพราะมึงเป็นเพื่อนพวกกูไง
คำว่าเพื่อนอ่ะไม่มีวันหมดอายุหรอก เพื่อนอ่ะสามารถอยู่กับมึงจนวันตาย
เออ กูขอบใจพวกมึงมากนะเว้ย
ไม่เป็นไร มาก
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ จะเพื่อทางนั้นทำเธอมองมน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉัน ช่วยสาบน้ำตา ส่งใจช้ำช้ำ